สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาวนะครับ เอาสูตรเดิมมาใช้นะครับ สูตรที่ งวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยนะครับ หลักสิบผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมเอา มาให้ชมนะครับ เลขเด่นที่ติ๊กไว้ สีแดงนะฮะ วิธีการจับเลข สองตัวก็ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ อย่างนี้นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ผมจับให้ตามนี้นะครับ ใครชอบเลขไหน ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้เลขเด่นนะครับ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็เจ็ด ก็คือเลขประจำวันของวันวันพฤหัสนะครับ เลขเด่นอีกเลขหนึ่งก็คือศูนย์นะครับ เพราะว่าข้างล่างออก สี่สี่ นะครับ งวดที่แล้ว น่าจะออกเลขเบิ้ล อ่า เมื่อวาน เมื่องวดที่แล้วออกเลขเบิ้ลนะครับ สี่สี่ ล่าง อาจจะขึ้นบนหรืออาจจะ ลงล่างต่อนะครับ ก็คืออาจจะมีสี่ มีศูนย์นะครับ เลขสี่ก็คือเลขเด่นเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นเลขพี่น้องอย่างเช่น หนึ่งสอง อย่างนี้นะครับ หรืออาจจะ หนึ่งศูนย์ มัน มันอยู่ติดกันนะครับ อย่างเงี้ยจะเป็น เก้าศูนย์ ได้นะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ